สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสองกระบอกที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้เนี่ยเป็นสองกระบอกที่โคตรดีเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันยิงค่อนข้างที่จะสนุกนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะลองเล่นเนี่ยผมเองก็แนะนำเลยนะแต่ในสองตัวนี้เนี่ยมีตัวไหนที่ผมแนะนำเป็นพิเศษไหมบอกตามตรงเลยว่าไม่มีสักกระบอกนะครับเหตุผลที่ผมบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าในสองตัวนี้เป็นปืนที่ถูกแบนโดยทั้งสิ้นเลยนั่นเองนะครับกว่าท่านผู้ชมจะหาห้องเล่นได้เนี่ยก็อาจจะใช้ระยะเวลาสักนิดนึงเลยก็ว่าได้นะครับเพราะผู้เล่นส่วนใหญ่ในเกมนี้ไม่ชอบสองกระบอกนี้นั่นเองนะครับเอาละครับในเมื่อท่านผู้ชมทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ตัดเข้าไปในเกมเลยก็แล้วกันนะครับเราต้องรีบเล่นในไวกันนิดนึงครับท่านผู้ชม ทีมดูตรงทางนู้นเอาไว้ให้ก่อนก็แล้วกันนะส่วนตัวผมเนี่ยรอเล่นทางนี้เลยก็ได้ครับล็อกมุมนี้ไว้ก่อนก็แล้วกันครับท่านผู้ชมซ้ายมือผมมีแน่นอนอยู่แล้วครับท่านผู้ชม
Double kill.
ผมเดินเข้าให้ได้อยู่นะครับน่าค่อยๆเล่นก่อนก็แล้วกันท่านผู้ชมตอนนี้เขาเหลือแค่คนเดียวแล้วเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม
A few moments later.
เรื่องระเบิดเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เดินหน้าดันยิงอย่างเดียวครับ มันมีแค่นั้นแล้วแหละจังหวะเนี้ย
Nice.
คำเตือนระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
เองแก้ได้เลยแม่สาวน้อย ผมตัดให้หมดแล้วครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อืม ทำไมต้องเป็นในจังหวะนี้ด้วยวะเนี่ย ผมนึกว่าศัตรูเขาจะเล่นตรงทางกล่องเลยซะอีกนะครับน่ารอมุมนี้ได้เลยครับท่านผู้ชม ศัตรูเขาเล่นแน่นอนอยู่แล้วครับ อย่างน้อยก็เหลือศัตรูแค่คนเดียวแฮะ ผมไม่ต้องรีบก็ได้นะครับเนี่ย ไม่ว่ายังไงเกมนี้ สามสิบห้า คิว หรือไม่ก็ สี่สิบ คิว เนี่ยผมต้องทำให้ถึงให้ได้อยู่แล้วครับ เอ้ย ขอโทษด้วยว่าสหายคง เราไม่สามารถที่จะช่วยนายได้ทันครับ โยกกลับมาให้ไวก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเนี่ย อ้าว ของมันแน่นอนอยู่แล้วครับสหายคุง
Special point. Double kill. Double kill.
เอาสิ จะเดินเข้ามาต่ออีกหรือเปล่าล่ะครับ ต้องเล็งมุมนี้รอไว้ก่อนครับ ผมมั่นใจว่าศัตรูเขาเล่นอยู่แล้วอ่ะ
Headshot. Double kill.
โอเค ตรงทางนู้นเขาก็ไม่เล่นด้วยนะครับน่า
Grenade.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Special point.
ถือว่าเอ็งแสงเข้าได้สวยมากเลยครับสหายคง
Special point.
หวังว่าเกมนี้เนี่ยเขาจะไม่นอนยิงนะครับ แม่งพูดยังไม่ทันขาดคำเลยท่านผู้ชมศัตรูแม่งนอนยิงเฉยเลยครับ
Grenade.
限界直後の時点で。
อันนี้ผมขอพูดเลยก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมคือเกมมันส้นตีนเกินไปหน่อยนึงนะครับเนี่ยในมุมมองของผมแล้วอ่ะให้ตายเถอะผมเข้ามาเล่นกี่รอบนี่ผมเล่นมาสามเกมแล้วนะครับผมเจอนอนยิงทุกเกมเลยอ่ะ
Special point.
Double kill.
เราต้องย้ายที่เล่นท่านผู้ชมเพราะตรงทางยาวเนี่ยผมเก็บหมดไปแล้วครับ
Double kill.
ยังดีนะครับที่เลือดผมไม่ลด คือถ้าลดขึ้นมานี่ผมเศร้าใจเลยนะครับเนี่ย
Double kill. Grenade.
เหลือจะเชื่อเลยว่าเฮ้ยศัตรูเขาไม่เดินต่อได้ยังไงวะเนี่ยฮะ
One minute later.
เฮ้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแม่สาวน้อย
Headshot.
One minute, thirty-seven seconds later.
ผมคิดว่าไม่ว่ายังไงผมก็ทันอยู่ครับท่านผู้ชม
No.
เฮ้ยเราต้องค่อยๆหาจังหวะในการตัดศัตรูไปก่อนครับท่านผู้ชม
Okay.
Grenade.
What's up, baby?
ทีมของคุณพ่ายแพ้
สำหรับวันนี้เนี่ยผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ